ตาเอ๋ สวัสดีคอฟฟี่ปะไปปลูกต้นไม้กัน ถ้าคุณไม่อยากพลาดชมคลิปวิดีโอดีๆของแคทนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งให้แคทด้วยนะจ๊ะ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปวิดีโอของแคทและน้องคาปู ในครั้งต่อๆไปด้วยจ้ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับแคทจากช่อง koonkat Life นะคะ สายส่วนอารมณ์ดีนะคะ วันนี้มีแสงแดดฝนไม่ตกนะจ๊ะ ดังนั้นแคทก็ถือโอกาสนำต้นแบล็คเบอร์รี่ต้นนี้นะคะพาร์มอาร์คสี่สิบห้าที่ได้มาจากสวนน้องกิ๊กนะคะสวนย่าน้อยสวนราสเบอร์รี่เชียงรายนั่นเองนะ วันนี้ต้นเขาโตใหญ่ ดู ก็คือ ค่อนข้างสูงมากแล้วนะคะ ในรุ่นเดียวกันที่แคทสั่งมานะคะ ก็จะมีต้นนี้แหละค่ะที่ดูสูงใหญ่ที่สุดในบรรดาทุกต้นที่แคทสั่งมาจากสวนน้องกิ๊กนะจ๊ะ วันนี้แคทก็เลยจะนำเขามาลงดิน เนื่องจากพาร์มอาร์คสี่สิบห้านะคะ ที่แคทได้มาจากน้องนี่นิวนั้นนำมาลงดินแล้ววันนี้เขาก็มีดอกให้แคทได้เห็น แคทจึงตัดสินใจว่าแคทจะเอาเขามาลงดินเช่นเดียวกันนะคะ ต้นที่ปลูกในกระถางเป็นส่วนใหญ่เลยนะคะ เท่าที่แคทปลูกมาเนี่ยไม่เคยติดดอกออกผลให้แคทเห็นเลยนะ คือต้นที่แคทปลูกเองนะจ๊ะ แต่พอแคทนำมาลงดินเนี่ยต้นที่ติดดอกออกผลได้ดีที่เห็นณปัจจุบันนี้นะคะ ก็คือพาร์มอาร์คสี่สิบห้านี้แหละจ้ะ ส่วนพันธุ์อื่นๆนะคะ ก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะติดดอกให้เห็นเลย ไม่นับต้นราสเบอร์รี่ที่แคทพามาดูดอกและผลก่อนหน้านี้นะจ๊ะ และก่อนหน้าที่แคทจะนำเอาต้นนี้ไปลงดินนะคะ เดี๋ยวเราไปดูดอกของพาร์มอาร์คสี่สิบห้าของน้องนี่นิวกันก่อนเลยจ้ะ
และนี่คือดอกแรกนะคะของพาร์มอาร์คสี่สิบห้านะจ๊ะ พาร์มอาร์คสี่สิบห้า พาร์มอาร์คสี่สิบห้านะจ๊ะ ใบของเขามีลักษณะเหมือนจะเป็นโรคนะคะ เป็นหงิกๆลักษณะคล้ายๆกับโดนเพลี้ยไฟเลยนะ แต่ว่ามันยังไม่ลามมากเท่าไหร่ มาเจอช่วงติดดอกด้วยนะคะ ใบหงิกงอๆนี่ก็เลยแบบ แค่ก็เลยยังไม่ได้ทำอะไรกับเขานะคะ แต่ว่า ถ้าเด็ดออกไปก็ น่าจะพอช่วยได้ เนี่ยมันมีแมลงแบบ เป็นเป็นตัวเล็กๆนะคะ คอย คอยมา ไม่รู้เขาเป็นแมลงอะไรนะคะ คล้ายๆกับแมงมุมตัวเล็กๆนะ เด็ดออกไปก่อน <laughs> คือไม่สบายใจอ่ะ มันทำให้ใบเขาหงิกๆงอๆนะคะ ตรงนี้นะ มีลักษณะเป็นตุ่มเป็นตานะคะ ต่อจากดอกแรกนี้นะคะ แคทสังเกตเห็นว่าเขาจะมีเป็นเป็นตุ่มๆ ลักษณะคล้ายๆกับจะติดดอกอีก เนี่ย เป็นตุ่มๆขาวๆนะคะ ตามก้าน นี่นะคะ ตุ่มขาวๆ เหมือนเขาจะติดดอกออกมาเพิ่มเติมนะคะ ก็มาลุ้นกัน <laughs> มารอลุ้นกันว่ากิ่งนี้กิ่งเดียวนะคะ จะได้จำนวนกี่ดอกแล้วจะสามารถติดผลได้ไหมนะ ใบไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เด็ดทิ้งเลย <laughs> ใบเขาไม่สวยเลยนะคะ อ่ะ เอาให้โกรน ตอนนี้ <laughs> ตอนนี้แคทเด็ดใบออกไปเยอะมากเลยนะคะ เหลือไว้เฉพาะกระจุกนี้ ลุ้นกันว่าจะได้ดอกเพิ่มไหมนะ เห็นไหมคะ พยายามจะซูมให้เห็นนะคะ ว่ามันมีเป็น เป็นตุ่มขาวๆเล็กๆนะคะ ตามก้านเนี่ย สำหรับท่านใดที่เพิ่งจะเริ่มศึกษาต้นแบล็คเบอร์รี่นะคะ เราก็มาศึกษาไปพร้อมๆกันเนาะว่าการติดดอกครั้งแรกเนี่ย ลักษณะดอกของเขาจะออกมาตรงไหนบ้าง ก็จะมีตรงปลายยอดนะคะ แล้วก็ตรงก้านใบนะคะ จะมีเป็นตุ่มขาวๆนะ อันนี้ก็คือในส่วนของกิ่งที่มีดอกที่บานแล้วนะจ๊ะ นี่นะคะ นี่ก็คือดอกแรก ทีนี้ไปดูอีกสองดอกนะคะ นี่ก็เป็นดอกที่สองที่ดูใหญ่ขึ้นมาต่อจากดอกเมื่อกี้นะจ๊ะ ตรงก้านใบก็มีตุ่มขาวๆเพิ่มเติมเมื่อกี้แคทแอบเห็นแมลงหวี่ขาวด้วย นี่เพี้ยกระโดดตุ้งไปละ <laughs> พยายามจะหลีกเลี่ยงพวกแมลงโรคภัยต่างๆนะคะ มันก็แบบเลี่ยงยาก เพราะว่าแคทไม่ได้ฉีดอะไรป้องกัน ช่วงนี้คือปล่อยธรรมชาติเลย แล้วก็มีแมลงโน่นนี่นั่นมาแอบไข่ไว้ใต้ใบนะคะ ช่วงนี้มีต้นไม้ให้แคทดูแลเยอะเกินไปมั้งมันดูแลไม่ทั่วถึงเนาะ เวลาใครจะปลูกอะไรนะคะ ถ้าปลูกเกินกำลังเนี่ยมันก็จะดูแลไม่ทั่วถึง <laughs> อย่าหัดทำนะจ๊ะ <laughs> อันนี้ก็เนี่ย ใบนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เหมือนกันนะคะ ใบเป็น จุดๆ นี่เป็นดอกที่สามจ้ะ นี่ ดอกที่สามของวันนี้นะ ที่แคทเห็นนะจ๊ะ ทีนี้ก็มาลุ้นกัน ว่าเขาจะมีเพิ่มเติมออกมาอีกไหม ใบเขามีลักษณะติดเพี้ยไฟ แล้วก็โดนแมลงมาวางไข่นะคะ มีแมลงหวี่ขาวมารบกวน ใบมีลักษณะเป็นหยิกๆ ก็คงจะโดนอะไรสักตัวหนึ่งแหละ <laughs> แต่ <laughs> แต่แคทก็ พยายามจะตัดใบทิ้งนะคะ สรุปว่าวันนี้มีจำนวนสามดอกนะคะ ยอดอื่นๆก็ สวยงามดีเนี่ย ลุ้นยอดนี้ด้วยจะติดดอกไหม ยอดนี้ก็สวยดีนะคะ อันนี้ ว่าจะขยายพันธุ์ไว้ ปล่อยให้เลื้อยไปก่อน เมื่อก่อนยอดสวยมากเลยนะ ตอนนี้พุ่งลงดินแล้วนะคะ สามารถขยายพันธุ์ได้ แต่ว่าเขาก็มียอดใหม่แตกเพิ่มขึ้นมา แล้วยอดนี้ก็สามารถติดดอกออกผลได้นะคะ ช่วงนี้ก็ปล่อยให้แมลงเล็มกินไปตามอัธยาศัยไปก่อนนะ ใบไหนไม่ค่อยดีไม่ค่อยสวยเราก็ จัดการซัดออกไปเนี่ย มันดูเหมือนไม่ค่อยดีเลยใบเนี้ย หงิกหงิกนะคะ เป็นจุดๆหงิกหงิกลักษณะคล้ายเพี้ยไฟนะคะ อะไรเด็ดทิ้งได้แล้วก็เด็ดไปเลยนะ ใบไหนที่เราไม่สบายใจ ในช่วงที่เขาติดดอกแบบนี้นะคะ แคทจะไม่ใส่ปุ๋ยนะจ๊ะ ถ้าใส่รับรองดอกอาจจะร่วงนะ <laughs> ส- สลัดดอกทิ้งนะคะ ใบงามแทนอะไรประมาณนี้นะคะ ช่วงนี้เบรกก่อน เดี๋ยวแคทขออธิบายเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของการติดดอกออกผลของแบล็คเบอร์รี่ที่นี่นะจ๊ะ เนื่องจากที่นี่มันเป็นเขตทะเลนะคะ เขตทะเลสภาพอากาศเนี่ยมันจะค่อนข้างร้อนชื้น อากาศหนาวเย็นนะมันจะหาได้ยากมาก แต่ว่าเมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมานะคะ คือฝนตกติดต่อกันแบบทุกวันจริงๆแล้วที่เมื่อ สองสาม วันที่แล้วก็เกิดมีลักษณะเป็นอากาศหนาวเย็นขึ้นมานะคะ <laughs> สองวันช่วงที่ฝนตกติดต่อกันเมื่อวานกับวันก่อนนี้นะจ๊ะ บอกตามตรงเลยว่าที่นี่หนาวมาก หนาวจนแคทแบบ ตอนเย็นอะไม่กล้าอาบน้ำก็มีนะ บางวันคือมันหนาวจริงๆ นั่นอาจจะเป็นสาเหตุนะคะ ที่ทำให้แบล็คเบอร์รี่ของที่นี่นะจ๊ะ ที่แคทนำมาปลูกลงในเขตทะเลนี้นะจ๊ะ กระตุ้นให้เขาแบบสามารถจะติดดอกได้เนาะแต่ทีนี้วันนี้นะคะ อากาศมันเริ่มแบบเริ่มร้อนชื้นขึ้นมาเนื่องจากมีแสงแดด อากาศหนาวเย็นก็ไม่รู้ว่าจะยังคงอยู่หรือเปล่านะ ตอนนี้คือย่างเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะจ๊ะ มันก็จะมีความเป็นอากาศเย็นอ่อนๆโชยมาเป็นละลอกละลอกนะคะ ทีนี้ก็ลุ้นกันจ้ะว่าปีเนี้ย อากาศจะหนาวเย็นพอที่จะให้ต้นแบล็คเบอร์รี่ คือตระกูลเบอร์รี่ที่แคทยังพอหลงเหลืออยู่เนี่ยสามารถติดดอกออกผลได้ไหมนะ <laughs> คือตอนนี้ติดดอกละ หลังจากนี้ก็ต้องมาลุ้นกันว่าเขาจะสามารถติดผลได้หรือเปล่าเนาะ ก็ต้องลุ้นเอาใจช่วย <laughs> สำหรับท่านที่มีพื้นที่นะ พื้นที่ที่เป็นอากาศแบบร้อนชื้น เขตทะเล เช่นเดียวกับที่แคทปลูกนะปัจจุบันนี้นะจ๊ะ สภาพของเราจะแตกต่างจากภาคเหนือภาคอีสานนะคะ คือทางนั้นหน้าหนาวก็หนาวจริงๆเลย แต่เขตทะเลเนี้ยมันจะหนาวแบบ วูบวาบวูบวาบนะ บางวันก็หนาว บางวันก็ร้อน บางวันก็ชื้นอ่ะ มันแบบสามฤดู บางทีฝนก็ตกอะไรประมาณนี้นะจ๊ะ ดังนั้นมันก็จะลุ้นหนักกว่าที่อื่นนิดนึงเนาะ ตอนนี้คอฟฟี่กำลังเห่าหอน คอฟฟี่ เป็นไร โอเคเนาะ ก็พามาชมดอกแบล็คเบอร์รี่พาร์มอาร์คสี่สิบห้ากันแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวตอนนี้แคทจะไปทำการขุดดิน แล้วก็เอาต้นพาร์มอาร์คสี่สิบห้าจากสวนน้องกิ๊กนะคะ ไปทำการลงดินใกล้ๆกับต้นนี้ที่ได้จากน้องนี่นิวนี้นะคะ นี่นะคะ หลุมสำหรับปลูกต้นแบล็คเบอร์รี่นะคะ เมื่อสักครู่แคทเดินไปเอาปุ๋ยหมักมา เป็นปุ๋ยหมักที่ล่อนเอาเม็ดละเอียดส่งให้กับ เอฟ ซี ไปแล้ว แล้วทีนี้มันก็จะเหลือเป็นเศษใหญ่ๆนะคะ เศษใหญ่ๆมันก็จะมีเศษหิน เศษดินก้อนใหญ่แล้วก็แกลบนะคะ ซึ่งเป็นปุ๋ยหมักที่ หมักกองทิ้งไว้ผสมดินผสม อินทรีย์วัตถุต่างๆนานาแล้วก็ล่อนมานะคะ ในนี้ก็จะประมาณ สามกำมือได้นะคะ จะลองก้นหลุมนะ ลองแบบนี้แล้วก็โกยดินทับนะคะ วันนี้ไม่ได้เอาถุงมือมา ตอนนี้แคทโกยดินทับปุ๋ยหมักไปแล้วนะจ๊ะ คือให้อยู่ก้นหลุมนะ เราไม่ได้ให้ต้นพืชที่เราจะปลูกสัมผัสกับปุ๋ยโดยตรงนะคะ สำหรับแบล็คเบอร์รี่ต้นนี้นะคะ แคทปลูกเขาใน กระถางกล้วยไม้นะจ๊ะ มันก็เลยมีช่องช่องว่างแบบนี้นะคะ ค่อนข้างเยอะเลย ทีนี้ แคทก็จะปลูกทั้งกระถางเลยนะ เพราะว่ากระถางเดิมของเขานั้นมีช่องระบายอากาศที่ค่อนข้างเยอะ รากเขานะคะ สามารถแบบชอนไชออกมาได้ กรณีที่แคทอยากจะย้ายต้นของเขานะคะ ก็คือถ้าแคทอยากจะย้ายเขาไปปลูกที่อื่นเนี่ย แคทก็ยังพอได้ต้นที่ยังอยู่ในกระถางนะ อันนี้คือแคทเผื่อของแคทไปอย่างนั้นเองนะจ๊ะ ทุกคนไม่ต้องมาทำตามแคทในลักษณะแบบนี้เนาะ เพราะว่าเชื่อว่าคงไม่มีใครมาปลูกแบล็คเบอร์รี่ลงในกระถางต้นกล้วยไม้หรอกเนาะ เออ อันนี้แคททดลองของแคทเองนะ ก็ทำให้ทุกคนได้ดูนะคะ เผื่อเป็นกรณีศึกษา ทีนี้เราก็กลบดินเลย จ้าจ้า ตลาดนัดที่ไหนคะ ไป หิวอีกแล้วอ่ะ หิวอีกแล้วอ่ะ ไอ้รอด้วยจะเสร็จอยู่แล้ว ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการลงปลูกต้นแบล็คเบอร์รี่พาร์มอาร์คสี่สิบห้านะคะแคทก็ปลูกให้เหมือนกับต้นใหญ่นะคะที่แคทลงไปเพราะว่ามันพูนดินสูงขึ้นมาเนี่ยมันช่วยในเรื่องการเอ่อเวลาแบบเราลดน้ำลงไปนะคะรากเขาก็จะไม่เน่าเนาะเพราะว่ามัน น้ำมันไม่ท่วมรากแล้วก็สามารถระบายน้ำได้ดีนะคะแคทก็เลยเอาวิธีเดิมนะคะมาปลูกในลักษณะแบบนี้ก็คือพูนดินขึ้นไปนะจ๊ะแล้วดินก็ค่อนข้างร่วนซุยเป็นดินแบบผสมหินนะคะ ดินมันจะเป็นแบบดินร่วนผสมหินมีความเหนียวนิดนึงเราก็ลองปุ๋ยที่ก้นหลุมอีกทีนึงแล้วก็กลบทับด้วยดินก่อนที่จะลงต้นเขาอีกทีนึงเนาะอย่าให้รากเขาสัมผัสกับปุ๋ยหมักโดยตรงนะคะ เหงื่อไหลซิกๆเลยนะไปขุดดิน วันนี้ก็นำวิธีการปลูกต้นแบล็คเบอร์รี่ง่ายๆนะคะมาฝากเพียงเท่านี้เนาะก็ลองดูนะคะ สำหรับใครที่อยากจะทดลองปลูกในเขตทะเลมีอากาศร้อนชื้นและมีความหนาวเย็นมาเป็นระลอกนะคะก็ลองลองปลูกดูเนาะเผื่อจะสามารถติดดอกออกผลได้เช่นเดียวกับที่แคทพาทุกคนมาดูในวันนี้นะจ๊ะพาร์มอาร์คสี่สิบห้านะคะเป็นต้นแบล็คเบอร์รี่ที่สามารถติดได้ที่นี่อำเภอแกลงจังหวัดระยองจ้าวันนี้ถ้าใครชอบถูกใจได้รับประโยชน์จากคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กับแคทด้วยนะจ๊ะถ้าใครไม่อยากพลาดชมคลิปดีๆของแคทในครั้งต่อๆไปก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งไว้นะจ๊ะมันจะแจ้งเตือนทุกครั้งที่แคทอัปโหลดคลิปใหม่ๆเลยค่ะวันนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วด้วยจ้าแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าจ้ะบ๊ายบาย